พวกเราชาวไทย ทำบุญกันไว้ตั้งใจเป็นทาน สร้างกุศล ผลบุญ จะได้คำจุนอบอุ่นสำราญ
พวกเราชาวไทย
ทำบุญกันไว้ตั้งใจเป็นทาน พวกเราชาวไทย ตั้งใจเป็นทานสร้างกุศลผลบุญสร้างกุศล จะได้คำจุนอบอุ่นสำราญพวกเราชาวไทย ตั้งใจเป็นทาน
พวกเราชาวไทยทำบุญกันไว้
ตั้งใจเป็นทานสร้างกุศลผลบุญสร้างกุศล จะได้คำจุนอบอุ่นสำราญ
การทอดกฐินอุทิศทานเป็นบุญมหันต์ยิ่งใหญ่
จะยกหัวข้อวินิจฉัยครั้งสมัยอดีตการ
มีบุรุษเข็นใจได้อาศัยกับเศรษฐี
ยากจนพ้นทวีนามนั้นมีตินบาล
มีจิตรำพึงคนึงคิดถึงชีวิตที่ได้รับ
ชาติก่อนเคยทำบาปจึงมาขนาบเส้นขนาน
คิดจะสร้างทางกุศลเพื่อมรรคผลต่อไป
ด้วยศรัทธาเลื่อมใสมีหัวใจยึดมั่น
มาบรรจบครบการพอถึงวันออกพรรษา
ท่านเศรษฐีโฆษณาจะสร้างมหาทายทาน
จึงชวนพี่น้องท้องถิ่นร่วมทอดกฐินครั้งนี้
ด้วยความสามัคคีกับน้องพี่ชาวบ้าน
นายตินบาลรู้ข่าวแสนจะเศร้าจนจิต
ไม่มีเงินสักนิดจะร่วมจิตสร้างทาน
จึงแก้พนุงที่ขาดไปตลาดบ่อขาย
ประมาณ1 บาทเขาให้โดยตั้งใจอธิษฐาน
อานิสงส์อันนี้ ผลทวีเหลือขนา
ร้อนถึงเทวดาบนฟากฟ้ามาบันดาล
พวกเราชาวไทย
ทำบุญกันไว้ตั้งใจเป็นทานพวกเราชาวไทย
ตั้งใจเป็นทาน
สร้างกุศลผลบุญสร้างกุศลผลบุญจะได้คำจุนอบอุ่นสำราญพวกเราชาวไทยทำบุญกันไว้ตั้งใจเป็นทาน
พวกเราชาวไทยทำบุญกันไว้ตั้ง
ใจเป็นทานสร้างกุศลผลบุญสร้างกุศล
ผลบุญ
จะได้คำจุนอบอุ่นสำราญ
เทวดาบันดาลเข้าพระกังราชา
เรียกตินบาลไปหาด้วยเมตตาสงสาร
พระราชทานเสื้อผ้าและเงินตรามากมาย
ให้ที่อยู่อาศัยข้าทาสใช้ทุกประการ
ดำรงตำแหน่งเศรษฐีด้วยบารมีทอดกฐิน
แม้แต่นิดหน่อยทรัพย์สินร้อนถึงอินบันดาล
ครั้นเมื่อสิ้นอายุไขเกิดใหม่เป็นเทวา
เสวยทิพโภคามีนางฟ้าเป็นบริวาร
อันตัวอย่างมีมาในศาสนาพุทธองค์
พวกเราควรจะลงให้สูงส่งกาลนาน
ทำบุญเพียงนิดหน่อยยังได้ลอยชั้นฟ้า
ผลแห่งการศรัทธาในศาสนาโพธิญาณ
อานิสงส์แห่งกฐิน ไม่มีราคินใจตั้ง
จะประสบสมหวังด้วยพลังแห่งทาน พวกเราชาวไทย
ทำบุญกันไว้
ตั้งใจเป็นทานพวกเราชาวไทย
ทำบุญกันไว้
ตั้งใจเป็นทานสร้างกุศลผลบุญสร้างกุศล จะได้ทำจุนอบอุ่นสำราญพวกเราชาวไทย
ข้าวจุบจุบ
ใจเป็นทานพวกเราชาวไทย ตั้งใจเป็นทานสร้างกุศลผลบุญสร้างกุศล จะได้ทำจุนอบอุ่นสำราญ